สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้เช้านี้ลุงปั่นก็พามาเข้าสวนผักนะครับ หลังจากวันอาทิตย์ไม่ได้เข้าสวนผักเลย วันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะครับผมเพื่อนๆลุงปั่นก็พามาเข้าสวนผักนะครับ ก็มาดูหลังจากที่ฝนตกใส่พืชผักสวนครัวของเราแล้วนะครับผมว่าพืชผักสวนครัวเราจะมีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ จากอยู่ที่ในอากาศที่แห้งและร้อนนะครับ ตอนนี้มีความเย็นชุ่มชื้นขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเช้านี้ลุงก็จะรดผักนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่า ฝนตกมาก็ห่างฝนตกเมื่อวันอาทิตย์นี่ก็วันจันทร์วันนี้วันอังคารแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นเขาบอกว่าวันนี้จะมีฝนตกช่วงเช้าไม่แน่ใจจะตกจริงหรือเปล่า แต่ก็รดน้ำผักไปก่อนเลยนะครับ กลัวผักที่เราปลูกใหม่ มันจะไม่รอดนะครับผม เพราะฉะนั้นลุงปั่นพาผู้คนมาเข้าสวนผักอีกเช่นเดิมนะครับลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามช่องลุงปั่นก็ฝากกดติดตามช่องให้ลุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ลุงปั่นได้ทำคลิปดูเพลินๆสนุกแล้วมีความสุขนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและก็ติชมยังไงลุงก็น้อมรับทุกประการเลยครับผมขอบคุณนะครับ แล้วลุงก็จะปรับปรุงแก้ไขและก็ทำให้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยที่เข้ามาติดตามรับชมช่องนะครับผมช่องลุงปั่นยังเป็นช่องเล็กๆอยู่ไงก็ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิป ดูแล้วสบายๆเพลินๆคลิปลุงก็ไม่ได้มีสาระ สำคัญอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิป อยู่ในสวนผักซะส่วนใหญ่ดูแล้วเพลินๆสบายใจซะมากกว่านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการมารีวิวอัปเดตสวนผักนะครับผมอีกเช่นเดิมนะครับ จากนั้นก็จะเก็บผักไปไว้รับประทาน ช่วงเช้านะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปทำงานประจำเราก็มาแวะเวียนที่สวนผักของเราอีกเหมือนเดิมนะครับผม โอเคเพราะฉะนั้นเราไปดูอัปเดตแรกกันเลยดีกว่าก่อนที่จะไปรดน้ำผักนะครับผมบ่อปลาลุงก็ยังไม่ทันได้ซ่อมเลยนะครับเพื่อนๆบ่อปลานี่ก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย วันอาทิตย์ติดธุระเลยครับยาวเลยก็เลย ไม่ได้ซ่อมบ่อปลาตอนแรกว่าจะซ่อมวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ไม่ได้ซ่อมเลยครับนี่เดี๋ยว น่าจะรอเป็นอาทิตย์หน้าดูว่าเขาแห้งไปถึงไหนนะครับตอนนี้ก็แห้งลงไปเยอะมากทีเดียวเลยนะครับ ใบแมงลักอ๋อตอนนี้ อีกวันอาทิตย์น่าจะขยับขยายได้แล้วครับใบแมงลัก หรือว่าผักอีตูนะครับผมจะขยับขยายไป ไปปลูกใส่กระถางได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้ ยอดสะเดานี่ก็ งามน่ากินไหมครับนี่เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเก็บผักหลากหลายอย่างไปไว้ ลวกจิ้มน้ำพริกเลยครับผม อันนี้มีสมาชิกใหม่มานะครับ ผักนอกนี่นะครับผมรู้ว่าใบบัวบกนะครับผม อ่าพอดีว่าคนงานเขาซื้อมารับประทานนะครับตอนเที่ยงแล้วเขา รับประทานไม่หมด เขาให้ลุงมาเสียบลุงก็เลย โอ้ลองเสียบดูใส่กระถางน้ำดู นะครับคอยดูว่า เขาจะแตกขยายพันธุ์ให้เราหรือเปล่านะครับอ่าตอนนี้เขายังไม่เหี่ยวนะครับนี่ผ่านไปหนึ่งวันแล้วยังไม่เหี่ยวนะครับอันนี้เข้าวันที่สองนะครับ ถ้าจะรู้ผลก็ต้องดูประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ผลลัพธ์ถึงจะรู้นะครับ ผักดอกหรือว่าใบบัวบกเรานี่แหละครับผม นี่แปลงผัก หลังจากเมื่อวันอาทิตย์นะครับฝนมันตกใส่นะครับแต่ก็ไม่ถือว่าตกแรงมากนะครับตกพอให้ดินชุ่มชื้นประมาณนั้นนะครับ ตกประมาณดินชุ่มชื้น ตอนนี้แตงกวาก็เริ่ม พันพันขึ้นข้างแล้วนะครับแตงกวาเราก็เริ่มพันขึ้นข้างแล้วกับถั่วฝักยาวก็เริ่มจะขึ้นข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะได้เอาปุ๋ย น้ำหมักขี้วัวมาลดให้เขาแล้วครับ เพื่อบำรุงใบบำรุงต้นให้เขาเนาะเพื่อนครับ แต่วันนี้ต้องรดน้ำเพราะว่าวันอาทิตย์ก็ไม่ได้รดวันจันทร์ไม่ได้รดนะครับ พอเห็นฝนตกเลยไม่ได้รดวันนี้ก็เลยว่าจะมาลดให้เขาแต่วันนี้มะเขือยาว สองลูกนี้ลุงว่าจะเก็บ เอาไป รับประทานแล้วครับ เก็บไปรับประทานแล้วมะเขือยาวสองลูกนี้ ตรงนี้น่าจะ ไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเจอเจ้าตูบเขา ย่ำเล่นหลายวันเหลือเกิน น่าจะไม่รอดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ นี่ก็เหมือนกันโดนเจ้าตูบปีนขึ้นยับ ล่องเละเทะหมดเลย เดี๋ยวค่อยรื้อวันอาทิตย์ทีเดียวรื้อ แล้วก็ พรวนดินใหม่อีกรอบนึงนะครับผสมดินใหม่อีกรอบนึงแล้วค่อยว่ากัน ว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์อะไรมาลงนะครับ อันนี้ก็จะเก็บผักบุ้งอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะเก็บผักบุ้งเก็บมะเขือนะครับ เอาไปรับประทานไปลวกจิ้มน้ำพริกนี่แหละครับผม ยอดสลิดก็งามแล้วครับนี่แตกเยอะแล้วครับนี่ เดี๋ยวค่อยพอให้เครือเขายาวกว่านี้ค่อยจับพาดขึ้นพาดขึ้นพาดขึ้นเนาะ นี่ดอกเขาก็เยอะเลยนี่โอ้ถ้ามันอยู่ต่ำๆอย่างนี้นะครับนี่ดีมากเลยเนี่ยเวลาเราเก็บไปเดี๋ยววันนี้ลุงก็จะเก็บอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้ ดอกสลิดเนี่ยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ หรือว่าดอกกระจรนะครับไปลวกจิ้มน้ำพริกเนี่ยจะเก็บกินง่ายถ้าอยู่ต่ำๆแค่นี้ก็คือแค่ระดับ มือเราสามารถเอื้อมถึงอะไรเงี้ยครับเก็บรับประทานง่ายๆดีครับ ยอดใบโหระพาก็สวยนะฝนตกใส่แตกสวยเลยครับเพื่อนๆครับ ต้นขึ้นฉ่ายหรือว่าตั้งโอนะครับเพื่อนๆครับ ผักบุ้งแก้วก็ทอดยอดใหม่อีกแล้วครับนี่เดี๋ยวต้องเก็บอีกเก็บผสมกับผักบุ้งจีนนะครับ ยิ่งเก็บยิ่งแตกครับผักพวกนี้ อาจจะดูว่ามันใบไม่สวยเพราะว่าไงมีแมลงเจาะเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่า ผักเราปลอดสารพิษนะครับเราไม่ได้ใส่ ยาฆ่าแมลงฉีดให้เขานะครับก็เลย จะดูมีแมลงลงบ้างนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่ให้คลิปมันยืดยาวลุงพาไปรดน้ำผักกว่านะครับ เพราะว่า สองวันแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ลุงก็ไม่ได้รดน้ำผักมาเลยตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆลุงก็ปล่อยมันยาวมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาลด ให้เขาสักหน่อยนึง ลุงกลัวว่าฝนจะไม่ตกใส่แล้วเขาจะเหี่ยวนะครับเพราะมีผักพืชผักบางอย่างที่เราเพิ่งลงใหม่อย่างสะระแหน่เราก็เพิ่งลงใหม่นะครับ หรือหลายผักหลายอย่างหอมแบ่ง หอมแบ่งหรือว่าหอมบัวลุงก็ย้ายมาใหม่นะ ลุงก็กลัวว่าเขาจะ ยังไม่ทันติดรากดีกับดินเก่าดินใหม่นะครับ กลัวว่ามันจะ ตายก่อนเนี่ยเสียของนะเพื่อน แล้วก็พวกมะเขือเทศเอยอะไรเอยก็กำลังออกดอกนะครับ แล้วดอกเขาจะร่วงนะครับถ้าได้น้ำไม่ถึงนะ อย่างน้อยรดให้เขาสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ได้รดน้ำเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูแลไม่ยากนะครับ ปลูกพืชผักแปลงเล็กๆผสมผสานนะครับ น้ำนิดๆหน่อยๆเขาก็โอเคแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นการสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราเองครับ ง่ายๆปลูกผักสวนครัวง่ายๆสไตล์ลุงปั่นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือซะว่าสร้างแหล่งอาหารไว้ภายในบ้านของเรานะครับ อย่างน้อยเราได้เก็บผักที่เราปลูกซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษแน่นอนไว้รับประทานนะครับแทนการซื้อหาจากตลาดนะ ก็คือลดค่าใช้จ่ายไม่มากก็น้อยนะครับผม ดีกว่าไม่ไม่มีเลยนะ ดีกว่าไม่มี เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เก็บไปรับประทานก็ไม่ได้เก็บเยอะแยะและมากมายเก็บแค่พอรับประทานนะครับผม พอเราถือว่ามันอยู่ในบ้านของเราอยู่แล้วเก็บอยากกินตอนไหนก็มาเก็บเอาตอนนั้นแหละครับ ง่ายๆนะครับ รดน้ำให้เขาชุ่มชื้นสักหน่อยนึงนะครับตอนนี้ลุงกลัวว่าฝนจะไม่ตกตอนนี้เขาพยากรณ์ว่าฝนจะตกอยู่นะครับ แต่ดูจากสภาพอากาศแล้วเหมือนจะไม่ตกแล้วล่ะนะครับ แต่ของเรานี่ก็ขึ้นงามแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นนะครับนะครับปลูกผักง่ายๆสไตล์ลุงปั่นปลูกผักไว้กินเองนะครับเป็นผักปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ เป็นการสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านเราเองนะครับผม ถึงมันจะช่วยไม่ได้เยอะ ได้สักหน่อยสักนิดก็ยังดีนะครับผม เพียงแต่ปลูกมันให้มันพยายามหลากหลายนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ยังดีพยายาม ให้มันหลากหลายนะครับ เอาที่ว่าเอาเป็นพืชผักที่เราชอบกินอะไรเงี้ยเราชอบกินอะไรเราก็ปลูกแบบนั้นลงไปเยอะๆเอาประมาณนั้นนะครับผมเน้น ที่เราชอบกินนะครับของที่เราไม่ชอบกินเราก็ไม่ต้องไปปลูกมัน นะครับเพราะว่าปลูกไปเราก็ไม่เก็บกินในประมาณนี้นะครับผม นะครับเราชอบอะไรเราก็เลือกแต่สิ่งนั้นมาปลูกไว้ไปรับประทานนะครับในครอบครัวเรา ของที่คนในครอบครัวเรารับชอบรับประทานในประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้ความภูมิใจนะครับผมได้ออกกำลังกายนะครับ คิดง่ายๆแค่นี้นะครับคิดในเชิงบวกเอาไว้มันก็โอเคแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้กินกับเก็บผักไปลวกกินกับน้ำพริกน้ำพริกตาแดงนะครับ ไม่ได้ทำน้ำพริกอะไรพิเศษนะครับน้ำพริกตาแดงนะครับกินกับผักลวกนี่แหละครับ ง่ายๆ นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับปลูกความสุขไปอยู่กับต้นไม้แปลงผักเรานะครับผม อ่าเป็นวิถีชีวิตง่ายๆ ครับสบายๆนะครับ การสร้างง่ายๆก็คือการสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเรานี่เองนะครับ ผักไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะแยะอะไรมากมายนะครับพื้นที่ก็ไม่ได้กว้างขวางมากมายในการ เพียงแต่เราจัดสรรให้ลงตัวแค่นั้นเองก็โอเคแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆเราจะเก็บผักแล้ว นี่เป็นผักกาดผักกาดเขียวนะครับ กินกับน้ำพริก อร่อยครับอร่อยแล้วครับกรอบ สวยๆครับกรอบๆสวยๆเลยเราเก็บผัก เก็บไว้แค่พอรับประทานครับเพื่อนๆเราไม่เก็บเยอะหรอก ครับเราสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเรานะครับ อาหารที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับไปรับประทานง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นการสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้าน ความยั่งยืนทางอาหารของเรานะครับง่ายๆเลยครับ เพื่อนสนใจทำเองได้นะครับที่บ้านหาพื้นที่ปลูกง่ายๆเลยครับ ชอบรับประทานผักอะไรแล้วก็ปลูกผักแบบนั้นนะครับง่ายๆเลยครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับเช้านี้นะครับ สวยๆครับ ยอดสวยๆเลยนะครับ ล้างน้ำครับ ล้างน้ำแรกก่อนนะครับ เอาไปล้างน้ำรอบนี้ล้างขี้ดินออกก่อนนะครับ แล้ววันนี้ลุงก็ได้นะครับดอกแคนาเนี่ย เราก็ไปลอกเกสรนี้ออกนะครับนี่ ก่อนที่เราจะลวกเราก็ไปลอกออกนะครับดึงออกเพื่ออะไรไม่ให้มันขมครับผม เพราะบางคนเขาก็ไม่ชอบเอ่อไม่ไม่ชอบเอ่อรสชาติขมๆของมันนะครับก็ลอกออกแล้วค่อยไปลวกพร้อมกับ ผักบุ้งเราแล้วก็กินกับน้ำพริกอร่อยๆครับผมเพื่อนๆครับ มีสามอย่างครับผักง่ายๆครับ การยังไงครับ เราเรียกว่าเราสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านเรานะครับเราก็สามารถเก็บ อาหารในบ้านเราไว้รับประทานได้นะครับสุขภาพที่ดีด้วยนะครับผม แล้วเพื่อนๆลุงปั่นเก็บผักเสร็จแล้วนะครับวันนี้ผักสดๆในสวนเราเองนะครับ นะครับผม สดๆในสวนเราเอง เช้านี้ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมให้เป็นกำลังใจให้ลุงปั่นนะครับ เพราะฉะนั้น เช้านี้คลิปนี้วันนี้ลุงปั่นก็ต้องขอตัวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับว่าจะเป็นคลิปทำอะไรก็รอติดตามรับชมกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมติดตามนะครับให้กำลังใจคอมเมนต์นะครับพูดคุยทักทายกันนะครับ คลิปลุงก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ในสวนผักก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม คลิปลุงก็จะอยู่ในแปลงผักซะส่วนใหญ่นะครับวิถีชีวิตเรียบง่ายนะครับ ปลูกผักพื้นที่น้อยปลูกผักง่ายๆสไตล์ลุงปั่นครับเราชอบอะไรเราก็ปลูกแบบนั้นกินนะครับผมง่ายๆเลยครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เราชอบกินผักชนิดไหนแล้วก็หาผักชนิดนั้นมาปลูกไว้นะครับพื้นที่น้อยๆของเรานี่ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมเพราะว่าเราทำเองไว้กินเองนะครับผม เป็นการสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านเราแบบง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณนะครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนนะครับรอติดตามคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามเลยนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันต่อไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรครับ นี่สวยๆไหมครับนี่ผักงามเลยครับนี่สดๆเลยนี่ ผักกาดเรากรอบเกินไปหรือเปล่านะครับผม นี่แล้วเราไปทำกับข้าวกินดีกว่า